วิธีตั้งค่าการ broadcast นะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เรากดไปที่ LINE ตรงนี้เลยค่ะ แล้วก็มากดที่สร้าง broadcast ค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นข้อความค่ะ อันนี้จะเป็นเพิ่มสติกเกอร์ อันนี้จะเป็นการเพิ่มรูปค่ะ เป็นการเพิ่มคูปอง rich message rich message วิดีโอค่ะ แล้วก็จะเป็นวิดีโอค่ะ อันนี้จะเป็นข้อความเสียงนะคะ อันนี้จะเป็นแบบสอบถาม แล้วก็จะเป็นการ message ค่ะ ในที่นี้เราจะมาเพิ่มข้อความแล้วก็คลิปให้ดูค่ะ อันนี้จะเป็นด้านข้อความนะคะ อันนี้เฟิร์นพิมพ์ข้อความมาแล้วใส่ไปเลยค่ะ หลังจากนั้นค่ะกดเพิ่มตรงนี้ค่ะ แล้วก็กดเป็นวิดีโอค่ะ อัปโหลดวิดีโอ แล้วก็จะไปจุดที่เราไปที่โฟลเดอร์ที่เราอัพวิดีโอเอาไว้ค่ะ กดเข้ามาเลยค่ะ แล้วก็กดที่ Open ตรงนี้ค่ะ รอสักครู่นะคะ ค่ะ อันนี้เราสามารถเลือกได้นะคะ ว่าเราต้องการให้อะไรอยู่ก่อน อะไร broadcast ก่อนค่ะ ในที่นี้เฟิร์นต้องการให้คลิป broadcast ก่อน เฟิร์นกดตรงนี้ นี่ค่ะ คลิปก็จะอยู่ก่อนข้อความนะคะ อันตรงนี้นะคะก็จะเป็นตัวอย่างของการ broadcast ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็มาตั้งค่าตรงเวลาค่ะ มันจะมีให้เลือกตรง broadcast ตอนนี้ แล้วก็ broadcast เลือกเวลาค่ะ ซึ่งเฟิร์นต้องการเลือกเป็นการตั้งเวลาค่ะ กดตรงนี้เลยค่ะ แล้วก็เลือกวันที่เราต้องการ broadcast นะคะ แล้วก็เลือกเวลาได้เลยค่ะ หลังจากนั้นมากดที่ตั้งค่า broadcast ค่ะ แล้วเขาก็จะมีให้ยืนยันอีกครั้งหนึ่งค่ะ กดส่งเลยค่ะ เราสามารถเช็คได้นะคะว่า รายการ broadcast ของเรามีอะไรบ้าง อันนี้จะเป็นตัวตั้งเวลานะคะ รายการตั้งเวลาตอนนี้ จะมีประมาณนี้ค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นการร่างข้อความ การส่งข้อความค่ะ ก็คืออันนี้จะเป็นในส่วนของข้อความที่ broadcast แล้วค่ะ